ชิมแล้วอร่อยแล้วมันจะได้คนง่ายๆทุกคนผสมง่ายๆนะเข้มข้นแค่ไหนมันข้นไปยังไงแล้วทุกคนนะคะใส่อะไรอีกเนี่ย <laughs> คนภาคภาคไปนะคะเข้มข้นเหนียวเลยนะคะใส่มะนาวลงไปหนึ่งชิ้นจ้าเพื่อความหอมนะคะหอมสดๆเลยทุกคนหอมจริงๆนะคะมะนาวมะม่วงแล้วนะคะได้ที่แล้วก็ทำการปรุงจ้าใส่มะม่วงลงไปนะคะเดี๋ยวแอนนี่จะตักน้ำยำให้ดูว่าความเข้มข้นนี้มันยำแบบว่าต่อขั้นตอนนี้คือชิมให้อร่อยก่อนทุกคนชิมให้รสชาติที่เราต้องการก่อนนะคะมันจะเหนียวนุ่มแบบนี้ทุกคนเพราะว่าให้น้ำข้นเหนียวหนึบเลยคล้ายๆน้ำผึ้งเลยนะคะนะเวลานี่เลยชิมก่อนทุกคนได้ที่นี่เลยชิมก่อนทุกคนได้ที่เข้มข้นเหนียวเลยนะคะใส่มะนาวลงไปหนึ่งชิ้นจ้าเพื่อความหอมนะคะหอมสดๆเลยทุกคนหอมจริงๆนะคะมะนาวมะม่วงมากเลยนะเออนะจัดการไปทุกคนประมาณนี้ค่ะน่าจะน้ำน้อยไปนะคะตอนที่ผสมน้ำยำเนาะเออน่าชิมให้ได้ที่ก่อนนะก่อนที่จะเทใส่จานนะคะชิมให้ได้ที่ก่อนก่อนที่เราจะใส่มะม่วงลงไปนะคะเวลาทำน้ำยำนี่เลยชิมก่อนทุกคนได้ที่เติมนั่นเติมนี่นี่นิดนี่หน่อยเอออะอร่อยไปนะคะบางทีก็เติมนี่นิดนั่นหน่อยก็เออเกือบจะได้ทิ้งไปก็มีทุกคนนะเติมนั่นเติมนี่นี่นิดนี่หน่อยเอออะอร่อยไปนะคะบางทีก็เติมนี่นิดนั่นหน่อยก็เออเกือบจะได้ทิ้งไปก็มีทุกคนนะเวลาทำยำแบบนี้คือแซ่บเลยนะคะจะยำอะไรได้หมดเลยยำวุ้นเส้นก็ได้นะคะส้มตำยิ่งอร่อยทุกคนมีน้ำยำอย่างเดียวคือทำได้หลายเมนูเลยนะคะนะชอบมากๆสำหรับน้ำยำอ่าเสร็จแล้วก็นี่เลยจ้าใส่มะม่วงลงไปจ้านะคะทำน้ำแม่บ้านสำเร็จทุกคนมันก็ต้องมีบ้างแหละเออนะคะทำไปจ้านี่เลยจ้าผสมให้เข้ากันโอ้มันนัวมากหอมน้ำพริกเผามากๆเลยทุกคนหอมน้ำพริกเผานะคะอร่อยจ้าเมนูนี่เลยชิมก่อนทุกคนได้ที่โกนะคะเราก็กินของต่างประเทศเหมือนกันนะคะ report มาเนาะแม่บ้านสำเร็จทุกคนมันก็ต้องมีบ้างแหละเออนะคะทำไปจ้ะค่ะมะม่วงไม่เปรี้ยวนะคะมีน้ำพริกเผามีพริกป่นเลยจ้ะแล้วก็มีน้ำยำของเรานะคะใส่น้ำปลาลงไปจ้ะทุกคนจ้านะคะเสร็จแล้วเทใส่จานจ้าพร้อมเสิร์ฟนะคะยำมะม่วงของเราก็เป็นอันเสร็จจ้า เมนูง่ายๆซ้ำมากนะคะ อร่อยทุกคนนะ อร่อยได้ทุกเมนูค่ะ ถ้ามีต้นหอมนะคะสำหรับแอนนี่โอเคมะม่วงเป็นมะม่วงมาจากเม็กซิโกได้เพิ่มความนัวค่ะ ทุกคนจ๋าน้ำยำของแอนนี่ต้มมะขามเปียกกับน้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็เกลือสีชมพู ต้มแบบมากเลยนะ เออนะ จัดการไปทุกคนประมาณนี้ค่ะ น่าจะน้ำน้อยไปนะคะ ตอนที่ผสมน้ำยำเนาะเออ มาจ้า มาเลยจ้าวัตถุดิบของเรา มะม่วงหั่นชิ้นนะคะ หอมแดงจ้าจะสับก็ได้นะนะคะ มีมะนาวหนึ่งชิ้นไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ มะม่วงไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ก็ สูตรนี้เลยจ้า ทำน้ำยำก่อนเลยค่ะ อย่าลืมใส่น้ำปลาร้านะคะ จะลาทำยำแบบนี้คือแซ่บเลยนะคะ จะยำอะไรได้หมดเลย ยำวุ้นเส้นก็ได้นะคะ ส้มตำยิ่งอร่อยทุกคน มีน้ำยำอย่างเดียวคือทำได้นะ เสร็จแล้วเทใส่จานจ้า พร้อมเสิร์ฟนะคะ ยำมะม่วงของเราก็เป็นอันเสร็จจ้า เมนูง่ายๆสำหรับลูกใหญ่มากๆ ลูกเกือบครึ่งกิโลเนี่ยเพื่อนๆจ้านะคะ คนไปให้เข้ากันจ้า เสร็จแล้วก็พร้อมเสิร์ฟใส่จานจ้ารับแม่บ้านต่างแดนจ้า อยู่ที่เมืองไทยก็ทำได้นะ ยิ่งใส่ข้าวคั่วเพิ่มลงไปยิ่งอร่อยค่ะ ทุกคนจ๋า เจอกันคลิปหน้าบายบายโจนะคะ เราก็กินของต่างประเทศเหมือนกันนะคะ report มาเนาะรับแม่บ้านต่างแดนจ้า อยู่ที่เมืองไทยก็ทำได้นะ ยิ่งใส่ข้าวคั่วเพิ่มลงไปยิ่งอร่อยค่ะ ทุกคนจ๋า เจอกันคลิปหน้าบายบายจ้าหลายเมนูเลยนะคะนะ ชอบมากๆสำหรับน้ำยำอ่า เสร็จแล้วก็นี่เลยจ้าใส่มะม่วงลงไปจ้านะคะทำน้ำจ้ามาเลยจ้าวัตถุดิบของเรา มะม่วงหั่นชิ้นนะคะ หอมแดงจ้าจะสับก็ได้นะนะคะ มีมะนาวหนึ่งชิ้นค่ะ ชิมให้ได้ที่ก่อนนะ ก่อนที่จะเทใส่จานนะคะ ชิมให้ได้ที่ก่อน ก่อนที่เราจะใส่มะม่วงลงไปนะคะ เวลาทำน้ำยำ เวลาทำยำแบบนี้คือแซ่บเลยนะคะ จะยำอะไรได้หมดเลย ยำวุ้นเส้นก็ได้นะคะ ส้มตำยิ่งอร่อยทุกคน มีน้ำยำอย่างเดียวคือทำได้ได้เพิ่มความนัวค่ะ ทุกคนจ๋า น้ำยำของแอนนี่ต้มมะขามเปียกกับน้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็เกลือสีชมพู ต้มแบบชิมแล้วอร่อยแล้วมันจะได้คนง่ายๆทุกคนผสมง่ายๆนะคะ นี่เลยจ้า ผสมให้เข้ากัน โอ้ มันนัวมาก หอมน้ำพริกเผามากๆเลยทุกคน หอมน้ำพริกเผานะคะ อร่อยจ้า เมนูจ้า อย่าลืมเกลือสีชมพูนะคะ ใครไม่มีก็ใส่เกลือป่นลงไปได้จ้านิดเดียว นี่ก็คือแซ่บจ้ะ มะม่วงลูกเดียวทำได้สองวันเลยนะก็ครึ่งลูกนะคะนี่เยอะมากๆเลยมะม่วงครึ่งลูกนะคะเสร็จแล้วเทใส่จานจ้าพร้อมเสิร์ฟนะคะยำมะม่วงของเราก็เป็นอันเสร็จจ้าเมนูง่ายๆสำหรับชิมให้ได้ที่ก่อนนะก่อนที่จะเทใส่จานนะคะชิมให้ได้ที่ก่อนก่อนที่เราจะใส่มะม่วงลงไปนะคะเวลาทำน้ำยำนี้ก็คือแซ่บจ้ะ มะม่วงลูกเดียวทำได้สองวันเลยนะก็ครึ่งลูกนะคะนี่เยอะมากๆเลยมะม่วงครึ่งลูกนะคะ นี่เลยชิมก่อนทุกคนได้ที่ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะคะมะม่วงไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ก็ สูตรนี้เลยจ้าทำน้ำยำก่อนเลยนะอย่าลืมใส่น้ำปลาร้านะคะจะนี่เลยจ้าผสมให้เข้ากันโอ้มันนัวมากหอมน้ำพริกเผามากๆเลยทุกคนหอมน้ำพริกเผานะคะอร่อยจ้าเมนูรับแม่บ้านต่างแดนจ้าอยู่ที่เมืองไทยก็ทำได้นะยิ่งใส่ข้าวคั่วเพิ่มลงไปยิ่งอร่อยค่ะทุกคนจ๋าเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเข้มข้นเหนียวเลยนะคะใส่มะนาวลงไปหนึ่งชิ้นจ้าเพื่อความหอมนะคะหอมสดๆเลยทุกคนหอมจริงๆนะคะมะนาวมะม่วงโกนะคะเราก็กินของต่างประเทศเหมือนกันนะคะ report มาเนาะได้เพิ่มความนัวค่ะทุกคนจ๋าน้ำยำของแอนนี่ต้มมะขามเปียกกับน้ำตาลทรายแดงนะคะแล้วก็เกลือสีชมพูต้มแบบชิมแล้วอร่อยแล้วมันจะได้คนง่ายๆทุกคนผสมง่ายๆนะคะเออเพิ่มน้ำยำอีกนิดนึงเออนะคะคนภาคก็ภาคไปคนทำไม่แบบว่าเข้าหมี่เข้าเคี่ยงกับคนคนภาค นี่เลยชิมก่อนทุกคนได้ที่เข้มข้นเหนียวเลยนะคะใส่มะนาวลงไปหนึ่งชิ้นจ้าเพื่อความหอมนะคะหอมสดๆเลยทุกคนหอมจริงๆนะคะมะนาวมะม่วงโกนะคะเราก็กินของต่างประเทศเหมือนกันนะคะ report มาเนาะแม่บ้านสำเร็จทุกคนมันก็ต้องมีบ้างแหละเออนะคะทำไปจ้านะคะก็ทำน้ำยำก่อนนะคะทุกคนตีน้ำให้อร่อยก่อนนะก่อนที่เราจะใส่เออมะม่วงลงไปนะคะก็ใส่พริกป่นลงไปเลยจ้าโกนะคะเราก็กินของต่างประเทศเหมือนกันนะคะ report มาเนาะสวัสดีค่ะวันนี้พบกับยำเมนูมะม่วงนะคะ ยำมะม่วงใส่น้ำพริกเผาจ้าแอนนี่อินอเมริกาไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะคะมะม่วงไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ก็ สูตรนี้เลยจ้าทำน้ำยำก่อนเลยค่ะ อย่าลืมใส่น้ำปลาร้านะคะจะดูน้ำยำค่ะเป็นแบบนี้เข้มข้นเหนียวหนึบเลยนะคะไม่ต้องไปใส่เตาเคี่ยวน้ำเคี่ยวน้ำจิ้มเลยนะเพราะว่าน้ำจิ้มมันเข้มข้นแค่ไหนมันข้นไปยังไงแล้วทุกคนนะคะใส่อะไรอีกเนี่ย <laughs> คนภาคภาคไปนะคะชิมให้ได้ที่ก่อนนะ ก่อนที่จะเทใส่จานนะคะ ชิมให้ได้ที่ก่อน ก่อนที่เราจะใส่มะม่วงลงไปนะคะ เวลาทำน้ำยำเสร็จแล้วเทใส่จานจ้า พร้อมเสิร์ฟนะคะ ยำมะม่วงของเราก็เป็นอันเสร็จจ้า เมนูง่ายๆสำหรับเข้มข้นเหนียวเลยนะคะ ใส่มะนาวลงไปหนึ่งชิ้นจ้า เพื่อความหอมนะคะ หอมสดๆเลยทุกคนหอมจริงๆนะคะ มะนาวมะม่วงนี้ก็คือแซ่บจ้ะ มะม่วงลูกเดียวทำได้สองวันเลยนะ ก็ครึ่งลูกนะคะ นี่เยอะมากๆเลย มะม่วงครึ่งลูกนะคะ ชิมให้ได้ที่ก่อนนะ ก่อนที่จะเทใส่จานนะคะ ชิมให้ได้ที่ก่อน ก่อนที่เราจะใส่มะม่วงลงไปนะคะ เวลาทำน้ำยำเหนียวหนึบอยู่แล้ว เออ นะ ใส่เครื่องปรุงลงไปจ้า มะม่วงต้นหอมจ้ะ ใส่ต้นหอมลงไปด้วยนะ เป็นคนที่ชอบทานต้นหอมมาก เติมนั่นเติมนี่นี่นิดนี่หน่อยเอออะอร่อยไปนะคะ บางทีก็เติมนี่นิดนั่นหน่อยก็เออ เกือบจะได้ทิ้งไปก็มีทุกคนนะมากนะคะ อร่อยทุกคนนะ อร่อยได้ทุกเมนูค่ะ ถ้ามีต้นหอมนะคะสำหรับเอนนี่โอเค มะม่วงเป็นมะม่วงมาจากเม็กซิโกทำยำแบบนี้คือ